เซฟ ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็จะมืดๆแน่หน่อย ต้องเบิ่งทางใดเนาะ ทางนี้ นี่แหละครับ เปิดเข้าเปิดออกได้ สนใจก็ติดต่อได้ช่างมืออาชีพช่างอลูมิเนียม ใส่ยางกันแมงผมนี่เนาะ แมงเข้าบ่ได้ แมงไหม้แมงไหลเข้ามาบ่ได้ แต่สิพากันไปเบิ่งทางเรือนพี่น้อง คร่าวๆประมาณ นี่แหละ อยากจะเบิ่งนี่กันเบิ่งคร่าวๆเป็นมืดก็คืออยู่ดอก ยางเปิดไฟมันขึ้น อ๋อแจ้งเล็กน้อยอ๋อ พี่น้อง มันจะถอนเสียง เดี๋ยวพากันไปเบิ่งทางเรือนพี่น้อง พาขึ้นไปดูบนบ้าน สะท้อนสะท้อน เปิดบ้านก็ติด ติดทั้งหน้าทั้งหลังไอ้ ของน้อยของใหญ่ติดเบิดพี่น้อง เข้ามาดู นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวจะไปเปิดเรียนให้เบิ่ง ใช้ตัวดูด แล้วก็ยางกัน ยางกันแมงพร้อมด้วยเนาะ ขึ้นละขึ้นสุดพุ่นละ จะลงสุด ยังไม่ ยังไหลเข้ามา ก็สีขาวๆประมาณนี้แหละพี่น้อง มันแดด <laughs> เอาเบิ่งอีกห้องหนึ่ง ดูอีกห้องหนึ่ง เนาะ แดดมันจะทัน เป็นบานสไลด์ เอื้อนถือบ่บุคอยก็เอื้อนบ่เป็นคือกันล่ะเออสไลด์เอาละอื้อ ไหลมาสุดฝั่งทางนี้ นี่สุดตรงนั้นนี่ ติดยางกันแมง สุด พุดละ ลองสุด ประมาณนี้แหละพี่น้อง แดดแห้งดี เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกห้องหนึ่ง ห้องใหญ่ห้องใหญ่ ห้องใหญ่ก็จะมีหลายบาน เบิ่งคร่าวๆก่อน เบิ่งบานน้อยๆก่อน นี่นะพี่น้อง อืม บานน้อยๆนี่ก็เปิดปิด บานกระทุ้งเปิดปิดออกแค่นี้ นี่ครับพี่น้อง สนใจก็ติดต่อได้เด้อ สร้างมืออาชีพอยู่ เพิ่นมาเฮ็ดให้ ขอบคุณหลายๆ ช่างฝีมือช่างอลูมิเนียม ให้เบิ่งคร่าวๆพี่น้องก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับ ลำลาพาจากพี่น้องไป อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อเข้ามาเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ในเด้อพี่น้องเพื่อสิเห็นคลิปใหม่ๆ ไปแล้วครับสวัสดี